สวัสดีครับผมแอดมินกอล์ฟเหยื่อตกปลาลุงดอนนะครับ พอดีได้ลองมุมมองผู้กำกับนะครับก็เลยสะดวกกับการถ่ายวิดีโอพอดี นะครับก็เห็นหน้าไปด้วย บอกเส้นทางไปด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะไปเทส เหยื่อ ไปเทสเหยื่อหน่อยครับ วันนี้ ไปบ้านแพ้วนะครับชื่อบ่อปลานิลลุงไก่นะครับเดิมบ่อแกเนี่ยอ่าเป็นบ่อปลากระพงนี่แหละครับ นะครับก็ ไม่รู้ครับเคยไปตกมาสองสามทีนะครับ ไปทีแรก ก็ได้สองตัวนะครับ แต่ปลานิลแกใหญ่นะครับนิลเบอร์เลย ไปทีสองก็ ก็ได้สามสี่ตัวไปทีสามนี่รู้สึกอ่าไปกับ My Family Fishing ไปกับเจ้าก๊อฟนะครับ My Family Fishing ก็ได้มาสิบเอ็ดหางนะครับ ถ้าเหยื่อไม่โดนบอกเลยครับ รอดยาก นะครับบ่อนี้ โอเคครับเดี๋ยว ยังไง ถึงบ่อแล้วเดี๋ยว ไม่ได้ตกนานแล้วด้วย แห้วไม่แห้วอย่าว่ากันนะครับพอดีไม่ได้ตกนานแล้วด้วยครับ นะครับโอเคครับวันนี้สมาชิกท่านไหนออกหมายก็ขอให้เหมือนหมานทุกท่านนะครับ เย็นๆมีตัวจะส่งงานครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่านะครับ ถึงบ่อลุงไก่แล้วนะครับ เหนื่อยครับ แปดโมงตอนนี้ยังไม่ได้หยุดเลย แล้วก็น่าจะเอาอีกอะ แล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูผลประกอบการนะปลานิลไซส์สอง ตายแล้วมั้งอะ นี่ครับตะกร้า เต็มตะกร้านี่ครับ นี่ครับ น่าจะประมาณสิบฟโลครับ ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไงเย็นจะสรุปอีกทีนะครับ โอเคครับ อ่าครับสวัสดีครับเลิกแล้วนะครับ กินจัดนะครับบ่อตกปลานิลลุงไก่นะครับ เดี๋ยวผมปัก อุ้ยเหนื่อยแป๊บนึง เดี๋ยวผมปักหน้าเพจไปให้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูผลประกอบการกัน ผมมาถึงแปดโมงเช้านะ สิบโมงต้องเลิกนะครับ นี่ครับ ลังโฟมเบาะรถหนึ่งนะ ใช่ นะครับ โอเค ผมไม่จับปลาดิจะวัดไง อ่ะเนี่ย อ่ะ โอเคนะครับ ส่งงานครับสองชั่วโมงพอครับ ครับสวัสดีครับ